สวัสดีครับ ผม ชื่อ คนหล่อมาแล้ว เหมือนจะแบบทำเกี่ยวกับไฟหรือเปล่า
เดี๋ยวผมผ่านโดนเรา มีงานห้าอีกเลย
เอาลงเอาลงวางปากข้างล่างได้
เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนเนาะ
อ่าเราเรามีตำแหน่งยึดแล้ว
ไม่ใหญ่เสื้อสวยยัง
คือคนรอ
เนาะ ใช่
มีตั้งอยู่แล้ว มีตั้งอยู่
จำไม่ได้แล้วมันทางไหน
อืมทางเราจะกว้างเจ็บเลย
มันจะไม่ได้แล้ว มีทางเดียวที่จะรู้ต้องออกไปท่า
เดี๋ยวนะล่างผมไปเก่ง อยู่ไอ้ตอบต่อเรื่อย กูกินเหล้ากูกูยังหายอยู่ กูมียี่สิบบาทยังกูกินกูอีก
ฮะ
เอาต่อ
อบต
ที่ตรงทางผ่านเมื่อกี้แล้ว
มึงก็พูดพูดอะไร อบตกูกินเหล้าด้วย
ไอ้ยา เกินเกินไป
ว่าที่ถอดให้แล้วตัดตัดทีละแผ่นทีละแผ่นดีกว่า
ดีไหม
มันตัดข้างล่างง่ายกว่า
ใช่ไหม
อ่ะ
บาท
เพราะว่ามันมีตำแหน่งแล้วมันไม่ยาก อ่ะเริ่มจากข้างหลังเลยเท่านั้น
น้อย
ฮะ
เดี๋ยวมาตัดข้างล่างก่อน
ไม่รู้ ไม่ใช่เหรอ
อ่ะเป็นเลยบ้างได้เลย
อ่ะใช่ทางนี้หรือเปล่าเราเอาทางนี้เอา
เดี๋ยวนี้มันมาหรอ
มันไม่ค่อยเข้ากันรู้
ดูดูดู
ลองหมุนหมุนข้าง
วางโทรศัพท์ระวังโทรศัพท์
มีการแต่งตัว
ไม่คิดบอก
ข้างในมันจะแคบกว่ากัน
เอาเลย ตาสียังไม่แห้งเหรอ
ถอด
ทำไมเลอะอ่ะ
เอาไอ้ก้าว ฮะเอาไปให้กับการ
เหมือนข้ามที่นี่แหละ
การเป็นเด็กเดินนิดหน่อยก้าว
ย้ายมุมนะครับ จะได้เห็นกันหลายๆที่
ตั้งอยู่ที่
นะ
ไม่ค่อยเห็นดีเลย
เฮ้ยยั่ว ตัวตัวนี้มันจะขึ้นมาหน่อย ตัวนี้บะบะบะเลยแต่ขึ้นมาอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม เขาขึ้นมาเอามาเลยได้ เออ ตั้งไว้ เดี๋ยวนี้นี่เอาเอาขอบเอาขอบไอ้ขอบมือกับแข็งนะ
อืม
เออ เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้เอาตัวนี้ต้นตัวนี้ต้นนี้ตัวนี้ ตัวนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่ไอ้ไอ้นี่ตัวนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้เราดูว่าจะบาทเท่าไหร่ บาทประมาณนี้หรือเปล่า
อืม เอา เอาเอาเลย เอา ตัวตัว
มันประมาณนี้หรือเปล่า
เอาตัวเขาแล้ว ตัว
บนกับล่างก็พอแล้วพี่บ่าวบนกับข้างล่าง
เออ เออตัวกลาง
ส่วนลุงเอก
มันผมตัว
ถอดไม้ฝา
ไอ้น้อง
มา
เอาตัวเขา
อืม พี่น้อง
เบอร์หนองเบอร์
โต๊ะเอาน้ำหนัก
สองแผ่นเลยป่ะ
เอาอีกได้โอ้โห
โอ้โห เห็นเต็มเต็มอ่ะ
ไม่หรอก
คุณนี่
<laughs>
อะไรโอ้ ผ่าเอาไม้คุณนี่ เพลินเจริญใจเลย
จ้า
นะ
วางกล้อง
โอ้
ไปขึ้นทางแล้วน้องบ้าเดี๋ยวเลยนั่งร้านย้ายไปนู่นเยอะแล้ว
หนองเบอร์หนองเบอร์
กระล่างเลยกระล่างกระล่างหาอะไรอยู่วะ ตอนนี้ข้างล่างมาข้างล่างนะเนาะ เป็นล้อเหรอ
อืม
ตอนยื่นลงมาข้างล่างเลย
มีอะไรที่ถอดต้องไหมอีก มีมี เดี๋ยวง่ายนั่นนะ
อยากรู้ป่ะ
เอาเรื่องมึง
เราไม่ไม่ทัวร์เลยนะทัวร์เองมันลอยทัวร์เลย จะคิดไหมคิดยังไง
ประมาณนี้
โอ้โหเปิดได้ก็ไม่บอก <laughs>
ว่าเราเหล็กทาบนี่เนาะไม้ตัดกันข้ามเนาะ คิดก็บอก
เราเลย
เดี๋ยวมาสัก
เดี๋ยวจับจับเดี๋ยวลองลองขึ้นมาเลย
เลยมาใช่ไหมป่ะ ไม่ต้อง
ก็แบ่งกันทำคนละจุดนะครับพี่บ่าว
ติดเลย ติด เดี๋ยว
ทำไอตัวเลื่อนข้างในนะครับ
ติดเลย ติดเลย
My gosh ครับ
ไปหา
ครับ
อ่าบึ้งป้าเนี่ยลง
เดี๋ยวทดสอบระบบตัวเองวันนี้ก่อนนะครับ
น้ำตาเขา
โอ้
อืม
ระบบยังดีอยู่ครับผม โอ้ระบบยังดีอยู่ ตอนนี้ก็กำลัง ถอดออกอยู่แล้วนะครับผม
ครับผม ครับ มีอะไรอีกไหมครับ อ่า โอ้ดากออกไป
สั้นนะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะทำบานเลื่อนให้สำเร็จเนาะ แต่ตรงนี้ มันพูดมันเรียบดี
บันอะไร
มันอันแข็ง อยู่ข้างบนที่เหนือ มีหลังคารอ
โอเค นั่นเดี๋ยวผมจะ เลื่อนทางร้านแล้วก็จะย้ายไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
เอาตาทำไมโทรศัพท์มันดับ
เอา
นี่ก็ ทำการตัดนะทะลุด้านบนนะให้มัน
ให้สวย
ให้มันสวยนะ
เปลี่ยนแผนนิดนึง
บางจุดมันโผล่ขึ้นโผล่ลงอยู่มันไม่สวย
ตอนแรกเรากะว่า
อืม
ปิดเต็มช่องแล้วก็เอาเส้นพาดไง เออทีนี้ก็
ตัดสินใจว่าเอาลงมาข้างล่างดีกว่ากลัวกลัวมันกระเด็นขึ้นไปโดนหลังคารั่ว
เอาแบบนี้เลย อืม
หัวคนไปเมื่อกี้
เดี๋ยวมันจะยากเนาะ
อืม
ก็เลยถอดลงมาตัดใหม่เมื่อกี้สิ
โอเคนะคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม
เสมอเลย เดี๋ยวเหลือด้านนี้นิดเดียว
เดี๋ยว
เนาะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวขีด
นี้เดียวเองจริงๆเลย
ก็คือหมุน
ขีดแล้วก็ลงมาตัดเหมือนเดิม
หมุนออกนะไอ้หมุนออกแล้วก็ไปตัดให้มัน
ครับผม ว่าใจ
เอาดินสอให้ลุงหน่อยเดี๋ยวลุงช่วยสกรีนแล้วถอดให้
เป็นเสมอ
ว่าใจโอเคได้เลย เอาละครับผมก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก็ไม่รู้นะครับว่าไปการทำอะไร โอ้หน้าเหมือนเด็กป .ห้า จริงๆด้วย ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย